สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำหลวงพ่อทวดนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ หลังเป็นพระสถูปเจดีย์ ด้านหน้านี่ในตรงศีรษะด้านฝานี่จะมีเนื้อเกินนะครับ เม็ดโตๆเลย แล้วก็ตรงปลายจมูกมาจะมีเส้นนะครับ ผ่านปากผ่านคางมาที่สังกติครับ เส้นเล็กๆนะนะ จากใต้จมูกมา แล้วก็ตรงด้านไหล่ซ้ายก็มีเนื้อเกินนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เปิดในราคา หนึ่งพัน บาท ท่านใดต้องการเอาไปเก็บสะสมหรือว่าชอบนะครับใต้ฐานก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ หนึ่งพัน บาท ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สี่ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดี